พี่รีบกินข้าว 7:30 นี่ออกประมาณออกจากบ้าน 7:40ไปถึงก็รอข้าว
ใช่ แล้วที่หน้าอกนี่เป็นสายดอกดำ อ๋อเขาเอามาส่งที่อ๋อ
เปิดฝาลง กระเดา เข้ากันแล้วมัน แต่พี่เย็นๆ
มีความรู้สึกว่าเหมือนเอาเมียมาปล่อยไว้
1 2 3 4 5เอ๊ะเก้าอี้ด้านหน้านี้ <laughs> คนหายหมดนะ ถ้าเก้าอี้ด้านหน้าไม่เต็มนี้นะจะไม่อบรมเนาะ โดยปกติแล้วคือ การอบรมทุกที่แบบสากลเนี่ยนะคะเก้าอี้ด้านหน้าเนี่ยต้องเต็มครบก่อนนะคะเพื่อเป็นการให้เกียรตินะครับกับผู้บรรยายด้วย นะ เวลาไปประชุมวิชาการนะคะต่างประเทศเนี่ยนะคะ ข้างหน้านี้คือต้องเต็มหมดก่อนนะถ้าไม่เต็มนี่ก็ องค์ปาฐกหรือผู้ที่มาบรรยายนะเขาก็จะยืนอยู่จน พวกอาจารย์นี่คือต้องงงกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมท่านไม่พูดสักทีนะครับเพราะว่าเก้าอี้ด้านหน้านั้นว่างตัวหนึ่งนั่นเองท่านก็จะไม่พูดนะครับ ศาสตราจารย์ที่เชิญมาให้เป็นองค์ปาฐกนั้นท่านก็จะไม่ดำเนินรายการในการพูดนะครับจนมีนักศึกษาตัวเล็กๆนะคะเดินไปแล้วก็ไปนั่งท่านก็เลยเริ่มที่จะพูดขึ้นมานะคะนั่นเองด้วยความหมายของ หลักสากลเนี่ยนะคะการให้เกียรติกับองค์ปาฐกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าองค์ปาฐกเนี่ยนะคะหรือผู้ที่มาถ่ายทอดความรู้เนี่ยนะคะในโครงการนั้นถือว่าได้เชิญมาให้ความรู้นะคะและท่านก็มาให้ความรู้ในประสบการณ์การเรียนการศึกษา ต่างๆนะคะมาถ่ายทอดใน เวลาที่จำกัดในขณะนั้นนะคะดังนั้นความรู้ที่อยู่ในมันสมองของท่านนั้นนะคะเราจะใช้คุ้มไหมกับเวลาที่ได้เชิญท่านมาบรรยายนะคะดังนั้นนะคะการ ให้เกียรติแล้วก็ในเรื่องของเวลาก็จำเป็นแล้วก็สำคัญ เพราะว่าการอบรมหรือการ ศึกษาหรือการพัฒนา อะไรบางอย่างเนี่ยนะมันเหมือนกับลักษณะว่าเราเข้าไปเอาความรู้เนาะ นะคะเราเข้าไปเอาความรู้นะคะกับเวลาอันจำกัดนะคะของ วิทยากรนะคะที่ได้รับเชิญมา ดังนั้นนะคะอาจารย์ yasothara ก็เลยอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองนะคะเป็นแบบนี้นะคะวัฒนธรรมที่ต่างกันลักษณะเช่นนี้เต็มหรือยังคะ เต็มเลยทำไมเอากระเป๋ามาวางใช่ไหม เอากระเป๋ามาวางนะคะ นะคะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาแล้วก็ การ เคารพนะคะคณะวิทยากรอื่นที่จะเข้ามาอบรมด้วยเพราะว่าเวลาทุกวันนี้วิ่งเร็วมากเลยนะคะ เวลาทุกวันนี้วิ่งเร็วจริงๆนะคะ เริ่มต้นเนาะ เริ่มต้นจากคำว่าถ้าคุณรู้ว่าผู้คน ลืมคนที่ตายไปแล้วเร็วแค่ไหนนะคะ คุณจะหยุดใช้ชีวิตแบบต้องการทำให้ทุกคนประทับใจ เมื่อเรารู้ว่า หลังจากที่เราตายไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆของเรานะประเดี๋ยวเดียวเขาก็ลืมละ นะคะประเดี๋ยวเดียวเขาก็ลืมละ บิดาของวิทยากรเองเนี่ยก็เพิ่งตายไปเมื่อ6ปีที่แล้ว6ปีที่แล้ว ตอนนี้เกือบจะลืมใบหน้าท่านแล้วนะดีแต่ถ่ายรูปเอาติดไว้ทุกมุมของบ้านเลยรู้สึกว่านี่คือพ่อของตัวเอง ถ้าอย่างนั้นก็ขนาดว่าผู้ชายคนนี้นะเลี้ยงเรามาจนได้ดิบได้ดีขนาดนี้ยังจะลืมเขาได้เลยเนาะ และนับภาษาอะไรกับคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขา เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะหยุดใช้ชีวิตแบบความต้องการของคนอื่น เลยแล้วเราจะมาโฟกัสที่ตัวของเราเองว่าขณะที่เรายืนอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราได้สร้างภูมิคุ้มกันและความน่าประทับใจ ให้กับตัวของท่านเองได้มากน้อยเพียงใด พูดง่ายๆก็คือหันมารักตัวเอง เพราะเวลาท่านอยู่ท่านก็จะรักตัวของท่านเองปลื้มอกปลื้มใจตัวของท่านเองให้เกียรติตัวของท่านเองและก็ยิ้มให้ตัวของท่านเองแล้วท่านก็จะรู้สึกว่าท่านรักตัวของท่านเองอย่างมากมายมหาศาล และเป็นความรักที่ถูกต้องด้วยความรักตรงนี้จะเป็นแรงผลักดันแม้วันหนึ่งท่านไม่ได้อัตภาพของความเป็นมนุษย์นั่นหมายถึงว่าท่านได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ท่านจะเป็นผู้ที่ไม่เหงาหงอย ท่านจะเป็นผู้ที่ไม่เปล่าเปลี่ยวเอกา และท่านจะเป็นผู้ที่ไม่โศกเศร้า ซึ่งคำพูดนี้เป็นคำพูดของพระพุทธเจ้า ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เมื่อใดก็ตามที่เราพยายามทำให้คนอื่นประทับใจในตัวของเรา โดยปราศจากหลักการและเหตุผล ปราศจากหลักการและเหตุผล เราจะรู้สึกว่าเราต้องทำให้คนอื่นประทับใจอยู่ตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่น การแต่งตัวหล่อ การแต่งตัวสวย ถูกต้องไหมคะ แต่งตัวหล่อแต่งตัวสวยเพื่ออะไร เพื่ออยากจะให้แค่ผู้ชายคนหนึ่งมาปลื้มใจเวลาเขามองเรา อยากให้เขามองเรารู้สึกว่าเราดี เราเด่น เราดัง เกิดความเคารพ เกิดความเชื่อมั่น เกิดความนับถือ ในตัวของเรา ดังนั้นเราจึงพยายามที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นเกิดความประทับใจ เห็นไหมคะ แต่มันไม่ได้รักตัวเองแบบจริงๆนะ แต่งตัวดีเนี่ยเราไม่ได้รักตัวเองแบบจริงๆ แต่ถ้าเมื่อใดที่เราตัดความประทับใจที่ทำเพื่อให้คนอื่นประทับใจนั้น เรากลับมารักตัวเองว่า เฮ้ย เดี๋ยวก็ตายแล้ว สอง เฮ้ย มีงานทำ สาม เฮ้ย มีเงินเดือน สี่ เฮ้ย มีสังคม ห้า เฮ้ย กว่าตัวเองจะมาได้ดี หรือยืนได้อยู่ในตำแหน่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่มนุษย์คนหนึ่งต้องพัฒนา ทำให้ตัวเองมันดูดีหน่อยสินะ เห็นไหมคะ ทำให้ตัวเองดูน่าเคารพนับถือหน่อยสิ เสื้อผ้าดีๆ ซื้อมาให้ตนเองใส่ ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อให้รางวัลตนเอง ให้ตนเองมันดูเหมาะแก่กาลเทศะ ให้ตนเองดูมีสง่าราศี แบบคล้ายๆรักตนเองและพาตนเองใส่ชุดดีๆ แต่งกายหอมๆ ประดับนะคะ เครื่องตกแต่งที่ควรแก่กาลเทศะได้ ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บ คุณจะเข้าใจทันทีเลยว่า วันหนึ่งคุณจะได้แต่งตัวแบบนี้ หรือวันหนึ่งคุณจะไม่ได้ยืนอยู่ในตำแหน่งอันทรงเกียรติ เพราะคนเรามันมีวันเกษียณออกเนาะ นะคะ อาจารย์ก็ทุกวันนี้นะคะ ราชการประกาศใหม่แล้ว ถ้าผู้ได้ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์นะ ก็มีอายุราชการ 65 ปี 65 ปี เงินเดือน 60,000 กว่าบาทก็กินไปจนถึง 65 ไปเลย เพราะคน 60 นี่ก็ยังสาว ยังฟิต ยังสวย ปากยังแดงอยู่ ใครว่าเราแก่ไม่ได้นะ น้อยใจนะ เพราะคนเราเนี่ยเริ่มทำงานจริงๆ จังๆ เนี่ยตอนอายุ 40 เริ่มกำลังอยากจะรวย อยากจะเป็นเศรษฐีนี่ตอนอายุ 45 ทำงานแบบรอดล้มรอดตายนะ ทำงานแบบลืมตายเนี่ยตอนอายุ 50 ถูกต้องไหม มันเป็นอย่างนั้นเพราะโอกาสและบทบาทของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ที่ทำขนาดนั้นเพราะอะไรคะเพราะเวลาและโอกาสของคนที่เข้ามามันไม่เหมือนกันบางคนได้ดีตั้งแต่เด็กมีเส้นมีสายผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูอุดหนุนเกื้อกูลเขาก็ได้ดีตั้งแต่เด็กแต่อีกคนหนึ่งทุลักทุเลเอาตั้งแต่เรียนแล้ว ทำงานด้วยเรียนด้วยส่งตัวเองด้วยเรียนด้วยนะขนาดมานั่งทำงานยังนั่งหลับเลยเพราะตอนกลางคืนไม่ได้นอนต้องอ่านหนังสือแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ต้องสอบลางานแล้วค่อยไปสอบกว่าจะจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกได้เกือบตาย บางคนจบตอนอายุ35บางคนจบตอนอายุ45บางคนจบตอนอายุ50เพื่อนของอาจารย์เองนะเพื่อนของอาจารย์เองนั้นนะครับ เรียนปริญญาเอกเนี่ยตอนนี้ด้วยกันเป็นหมอลำมีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทยตอนนี้เรียนปริญญาเอกแกอายุ53เพราะแกบอกว่าแกไม่อยากเป็นหมอลำตอนแก่เลยอยากจะเรียนแล้วก็มาเป็นอาจารย์ตอนนี้กำลังเรียนปริญญาเอกใบที่2พร้อมกันกับอาจารย์ของแกใบแรกแต่ของอาจารย์ใบที่2เรียนด้วยกันเราอายุ38แกอายุ52เรียนปริญญาเอก เท่ากัน แต่ อะไรนะต่างที่อายุแล้วก็ต่างที่เวลาในการทำงานตอนนี้แกไปเป็นอาจารย์พิเศษมีเงินเดือน 12,000 เท่าปริญญาตรีไหมคะ แล้วเมื่อไหร่ล่ะมันจะถึง 20,000 เพราะปีหนึ่งเขาเพิ่มให้600 700แต่งตัวสวยหน่อยผู้บริหารเห็นหน่อยวันนี้ใส่ชุดเชิบเชิบมาหน่อยอ่ะเพิ่มให้750นะ วันดีคืนดีผู้บริหารเห็นนะแต่งตัวไม่ถูกใจแล้วเอาหัก 50% หมดไปแล้วจาก100 บาทหักไป50ก็เหลืออยู่50ใช่ไหมคะเพราะแต่ละปีจะมีการประเมินแล้วเมื่อไหร่จะถึง 20,000 สักที นะกว่าจะถึง 20,000 แกก็คงจะถึง60ละเตรียมตัวที่จะเกษียณออกมา ดังนั้นสิ่งที่เอามาพูดในตอนนี้เพื่อให้ทุกท่านได้มองเห็นว่าการพัฒนาตนเองแบบความมั่นคงและยั่งยืนและความผาสุกเนี่ยเวลาเราไปอยู่ในองค์กรไหนเนี่ยต้องเตรียมตัวเตรียมกายและเตรียมใจ เธอพูดได้สิก็เธออายุยังน้อยอ้าวแล้วคนเรามันมี24ชั่วโมงด้วยกันแล้วทำไมคุณไม่พัฒนาตัวเองถูกต้องไหมถ้าคนนั้นเขาถามคุณมาฉันเอาเวลาไปอ่านหนังสือฉันเอาเวลาไปเขียนตำราฉันเอาเวลาไปเขียนหนังสือฉันเข้ารับราชการ1ปีปีที่2ฉันได้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปีที่3ที่4ฉันได้รองศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์มีเงินเดือน 37,500 ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ได้ 12,000 ตำแหน่งรองศาสตราจารย์ได้ 24,000 ก็บวกกันไปสิแล้วอายุเรายังแค่30ต้นๆแต่อีกคนหนึ่งเธอก็พูดได้สิเอ้าเวลาราชการมันเท่ากันไหน เขาไม่ได้บอกว่าใครจบก่อนจบหลังเขาไม่ได้บอกมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ของคุณว่าคุณจะพัฒนาตนเองได้เร็วขนาดไหน ดังนั้นการช่วงชิงโอกาสไม่ใช่คุณไปแช่กับเวลาที่คุณมีโอกาสไม่ใช่ อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ ให้สรุป conclusion คือสรุปได้เลยว่ามันไม่ใช่แบบนั้น แต่มันอยู่ที่การจัดการเวลาของคุณว่าเวลาของคุณเมื่ออยู่ในองค์กรหนึ่งคุณต้องดูว่าคุณมีระยะเวลาเท่าไหร่ คุณมีเวลาอยู่ในตำแหน่งนี้กี่ปี แล้วแต่ละปีทางไหนที่มันจะเกิดความมั่นคงและยั่งยืนกับคุณมันคืออะไร แล้วองค์กรเขาต้องการตัวชี้วัดแบบไหน 3 ตัวแค่นั้นแหละค่ะในองค์กร ถ้าคุณสามารถไปอ่านแล้วก็เข้าใจได้นะคะ คุณก็สามารถที่จะพัฒนาแบบมั่นคงและยั่งยืนได้ เกิดความมั่นคงและยั่งยืนในองค์กรของคุณ แล้วก็องค์กรของคุณก็เกิดความมั่นคงและยั่งยืน และคนอยู่ในองค์กรก็เกิดการยอมรับคุณได้ ดังนั้นในองค์กรหนึ่งๆจะมีในเรื่องของอคติและไบแอสกัน ไม่ต้องเอาอะไรเยอะนะเก่งกับไม่เก่งนี่ก็ไบแอสกันแล้วไบแอสคืออคติใส่กันแล้วนะคะ โดยเฉพาะพนักงานเอกสารเนี่ยจะถูกบูลลี่ค่อนข้างเยอะ แต่ทำงานในหัวหมุนตัวเป็นเกลียวนะคะฝ่ายวิชาการหนึ่งเนี่ยนะคะวิชาการนักศึกษาวิชานักวิชาการ ต่างๆที่ประจำอยู่ในองค์กรเพราะอะไร เพราะหน่วยพวกนี้ต้อง ผลิตอักษร ต้องทำอักษรออกมาแต่ละโครงการออกไปผิดทอทหารเป็นทอทงทอถุงเป็นตอเต่าอย่างเงี้ยความหมายมันก็เปลี่ยนเมื่อประโยคเปลี่ยนความหมายมันจะเปลี่ยนเมื่อคำเปลี่ยนความหมายมันจะเปลี่ยน ดังนั้นคนทำงานในลักษณะเช่นนี้จึงต้องมีความเชี่ยวชาญพอสมควร ดังนั้นในโลกยุคใหม่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรค่อนข้างเยอะ ถ้าใครทำงานผิดปุ๊บเนี่ยผู้บริหารเนี่ยไม่สนองก็กัปปิยะออกซะ เขาจะไม่เอาคนที่ไม่คือทำงานในองค์กรของเขาเพราะอะไรคะเพราะมันพัฒนายาก เมื่อเอกสารที่มันจะหลุดออกจากราชการไปเนี่ยยังมีการผิดพลาดอยู่แปลว่าบุคลากรนั้นไม่มีคุณภาพ ดังนั้นเมื่อองค์กรร้องหาคุณภาพใฝ่ฝันหาคุณภาพและต้องการคุณภาพ สิ่งที่เราจะต้องเติมในตัวบุคลากรไม่ว่าแต่จะเป็นผู้บริหารหรือตัวผู้อยู่ในองค์กรเองก็ตาม ก็ต้องมีศักยภาพเห็นไหมคะ ดังนั้นคุณจะอยู่ในโลกใบนี้ยากเพราะอะไร เพราะงานมีน้อย AI กำลังจะเข้ามา AI มาแล้วแต่ก่อนฝากเงินต้องใช้คนฝากคนถอน ทุกวันนี้ไปอยู่ไหนนะสี่แยก บวกควายยังมีตู้ ATM หน้าบ้านเรายังมีตู้ฝากเงิน หน้าบ้านเรายังมีที่หยอดเหรียญเติมเงินออนไลน์ แล้วเขาจะจ้างคนไว้ทำเพื่อ เพราะหน่วยงานเขาไม่อยากมาจ้างให้มันหมดเงินเยอะ เขาก็ต้องพยายามเอา AI เข้ามาแล้ว AI นี้มันทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ใช่ไหมคะ แต่คนต้องมีเวลาไปกินไปขี้ไปเยี่ยวนู่นมันหาลายไป ตอนเที่ยงก็ไปทานอาหารก็ทำเป็นเลทหน่อย แล้วก็ปวดหัวเดี๋ยวก็ตัวร้อนเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวทำไมเธอมาสายยายอรพินฝนตกค่ะ ทำไมเธอมาสายนายสุรเดชเนี่ยเอกสารต้องออกแล้ว ผมกำลังเคลียร์กันกับเมียน้อย ผมอยู่ไม่มีแต่ปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ดังนั้นองค์กรเขาก็เลยไม่อยากให้ที่ของเขามันมีปัญหาโดยเฉพาะภาวะเร่งด่วน 1 ธนาคาร 2 เซเว่น 3 ห้าง เขาต้องการบริการคนอย่างเต็ม steam หรือให้มีคุณภาพ ดังนั้นเขาก็เลยต้องจ้าง AI เข้ามา เมื่อ AI เข้ามาแล้วบัดนั้นเธอ ทุกวันนี้อย่าหาแต่พูดเลย เมียปลอมยังมีผัวปลอมยังมี ทุกวันนี้ผู้ชายจริงๆไม่ต้องไปหาผู้หญิงแท้ๆแล้วเขาซื้อตุ๊กตามานอนกอด ถูกไหม จะไปเปลืองเงิน 3-4 แสนทำไมซื้อตุ๊กตา199มานอนกอดก็เป็นเมียจะได้คนญี่ปุ่นมันเป็นแล้ว เราอย่าไปว่าคนญี่ปุ่นเป็นโรคประสาทนะพอเราไปถามมันดูดีๆเขาบอกว่าลงทุนเยอะเลยไม่ต้องลงทุนซื้อ199มานอนกอดก็เป็นเมียได้เหมือนกันดีซะอีกข้าวไม่ต้องเรียกกินไม่ต้องแปรงฟันมันนอนสวยอยู่ตลอดเลยมันสวยอยู่อย่างนั้นแหละซื้อมามันมีอยู่5 ปีมันก็สวยตั้ง5 ปีไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องเปลืองข้าวไม่ต้องให้เงินใช้ นั่งยิ้มทั้งวัน ไม่ด่าเราด้วยเนาะคุณพี่เนาะ ใครที่ไหนจะชอบผู้หญิงมานั่งบ่นเราเช้าบ่นเราเย็นใช่ไหมคนญี่ปุ่นก็เลยซื้อเมียปลอมมานอนกอดเลย ทีนี้ไอ้เมียจริงๆก็ตกกระป๋องแหละว่าแต่นี่คนอยากได้ผัวเนี่ยอยากได้ผัวอย่างพวกเราเนี่ยก็เป็นม่ายกันหมดครึ่งค่อนประเทศแล้วที่เป็นม่ายเนี่ย หาผู้ชายไม่ได้เพราะไปซื้อเมียปลอมหมดแล้วทุกวันนี้นู่นคนญี่ปุ่นผลิตออกมารวยจนไม่รู้จะรวยยังไงแล้วนะคะดังนั้นถ้าเรารู้ทันแบบนี้นะสิ่งที่เราต้องการสร้างหรือสิ่งที่ข้าพเจ้ากำลังนำเสนอให้ทุกท่านได้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจนี้ก็คือคุณภาพและศักยภาพดังนั้น ข้าพเจ้าจึงนำพุทธธรรม กับการบูรณาการเพื่อการพัฒนาตัวบุคลากรเพื่อความยั่งยืนความผาสุกในองค์กร อันนี้ประวัติการศึกษาปริญญาตรีโทเอกนะคะปริญญาเอก2ใบเนาะไอ้นู่นก็เรียนไอ้นี่ก็เรียนนะคะเรียนจนทุกวันนี้พูดภาษาคนแทบไม่ได้นะคะมีนามว่า yasothara สิริภาประภากรเนาะอันนี้ชื่อนะคะ yasothara สิริภาประภากร อันนี้การศึกษานะคะได้เข้ารับรางวัลระดับชาตินะคะจากองคมนตรีในแต่ละปีแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะในทุกๆปีนะคะได้เข้า รับรางวัลจากท่านนะคะเป็นบุคคลดีเด่นเขียนหนังสือเขียนตำรานะคะทำคุณประโยชน์ไม่หวังผลตอบแทนต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะได้เข้ารับรางวัลระดับชาตินะคะกับองคมนตรีนะคะแล้วก็ได้เข้ารับนะคะพระราชทานของที่ระลึกนะคะจาก พระราชวงศ์ชั้นสูงนะคะตั้งแต่ระดับสูงลงมานะคะก็ได้เข้ารับแล้วก็ได้เข้าเฝ้านะคะทุกๆปีนั่นเองนะคะเนาะ นะคะ เรามาดูคุณธรรมจริยธรรมเรามาดูซิว่าวันนี้นะคะ คุณ ยโสธราจะมามอบอะไรให้กับเรา สิ่งที่เป็นแนวทางในการพัฒนาตัวของเราได้นั่นก็คือสังคหวัตถุสี่ หมายถึงอะไรคะหมายถึงหลักธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นการผูกไมตรีเอื้อเฟื้อเกื้อกูลหรือเป็นหลักการในการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันมีอยู่ประมาณ4อย่างมีอะไรบ้าง 1 ทาน 2 ปิยวาจา 3 อัตถจริยา 4 สมานตตา 1 การให้เสียสละ 2 พูดจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวานและพูดด้วยความจริงใจ 3 นะคะประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่คนอื่น 5 เป็นผู้ที่มีความประพฤติเสมอต้นเสมอปลาย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ ในฐานะที่ ข้าพเจ้านี่อยู่วงวิชาการราชการมานานเนาะ ได้อันหนึ่งทุกคนเข้าไปเนี่ยอันหนึ่งต้องให้อันสองก็ต้องพูดอันสามก็ต้องทำแต่อันสี่เนี่ยมันไปไม่สุด ก่อนเข้าไปทำงาน5 ปีนี่ดีแท้มาเช้าแต่หลังจาก5 ปีไปแล้วทำไมเธอเริ่มมาสายเริ่มเลทเริ่มมีข้ออ้างโน่นนี่นั่นเยอะแยะ ทุกคนจะตกมาตายตัวสมานตตา ทั้งหมดเลยย้อนถามตัวเองนะคะว่าตนเองเป็นเช่นนั้นและแบบนั้นหรือไม่ดังนั้นความเสมอต้นเสมอปลายจึงถือว่าเป็นจริยธรรมที่ทุกคนมองข้าม วันนี้สวยพรุ่งนี้สวยพรุ่งนี้ก็ต้องสวยเพราะเราเป็นคนสวย จบไหมคะ เพราะถ้าเราคิดว่าเราจะเป็นคนสวยเราต้องสวยทุกวัน วันที่เราจะหยุดสวยคือวันนั้นวันที่ เขาขนเราไปเผาไม่มีเวลาแต่งต้องลาตายก่อน วันนั้นวันเดียวที่คุณจะไม่ต้องทำอะไรกับตัวคุณเดี๋ยวมันจะมีคนมาจัดการคุณให้แต่เขียนไว้หน่อยว่าตอนที่จะเผาก็หาคนมาแต่งหน้าให้ฉันหน่อยหมดไม่เยอะหรอก400 บาทอย่างน้อยก่อนตายก็ยังต้องสวยสวยจนถึงเชิงตะกอนเพราะเราเป็นคนสวยถูกต้องนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณเป็นเช่นนั้นคุณจะต้องทำอย่างนั้นและต้องทำมันได้ ไม่ใช่ว่าโอ๊ะไม่รู้ว่าวันนี้ทำได้หรือทำอะไรคุณต้องทำมันได้ เพราะคุณต้องทำเห็นไหมคะมันบังคับในตัวสองนะคะแนวทางในการวิเคราะห์ความพอเพียงสัพพุริสธรรมจิตคือการครองตนเองในฐานะที่คุณอยู่ในองค์กรมันจะมีอยู่3อย่างที่องค์กรต้องการกับคุณ และคุณจะต้องมีด้วยคือ1ความมีเหตุมีผล2ความพอประมาณไอ้ความพอประมาณในคนเถียงกันเยอะนะในห้องประชุม พอประมาณในเถียงกันเยอะนะในห้องประชุม เถียงกันด้วยงบประมาณเถียงกันด้วยอันนั้นน้อยอันนี้เยอะโครงการนั้นน้อยโครงการนี้เยอะอันนั้นสำคัญกว่าอันนี้สำคัญน้อยนะคะเมื่อใดก็ตามที่ผู้บริหารขาดความพอประมาณมันจะเกิดผลสะท้อนคือบุคลากรในองค์กรจะเกิดการไม่ยอมรับมันก็จะเกิดความไม่พอประมาณ ดังนั้นผู้นำองค์กรต้องพอประมาณและผู้อยู่ในองค์กรต้องเข้าใจถึงความพอประมาณเช่นกันมันจึงเป็นองค์กรที่มั่นคงและยั่งยืนได้ และตัวสุดท้ายผู้บริหารกับองค์กรจะต้องรับชะตากรรมถ้าองค์กรนั้นเกิดการพัฒนา องค์กรนั้นเกิดการพัฒนาศักยภาพบุคลากร องค์กรนั้นจะกลายเป็นผู้ที่มีภูมิคุ้มกันสูงใครจะมาเซาะแซะหรือองค์กรไหนจะมาเซาะแซะปุ๊บองค์กรนี้ไม่มีปัญหาเลยเพราะรู้การรู้บุคคลรู้ชุมชนคือมีภูมิคุ้มกันนั่นเอง ต่อไปการครองคนการครองคนเนี่ยถือว่าเป็นพลังกำลังพละกำลังอันยิ่งใหญ่ไพศาลเหลือเกินพละหมายถึงกำลังที่จะส่งเสริมตัวบุคคลแต่ละคนให้ก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้น ทุกวันนี้เขาไม่ใช่ทำงาน5 ปีแล้วเขารวยนะคะ ทุกวันนี้เขาทำงานปีเดียวเขาก็รวยเป็นเศรษฐีกันแล้วเขาทำงานปีครึ่งเขาซื้อรถซื้อเรือมีบ้านได้ เขาทำงานปี2 ปีเขามีเงินเป็นล้านเก็บไว้ในกระเป๋า มีเยอะแยะเพื่อนของข้าพเจ้าเองทำงานปีกับ8 เดือนมีบ้าน2 หลังมีรถฟอร์ด1 คัน แล้วก็มีเงินเก็บอยู่3 ล้าน ไปทำอะไร เขาบอกว่าเขาใช้หลักธรรมตัวนี้และเหมือนต้นชั่วโมงที่ข้าพเจ้าได้นำเรียนท่านไปว่ามันอยู่ตรงนี้3 ตัวเวลาคุณไปอยู่ในองค์กร องค์กรต้องการอะไร ตัวชี้วัดขององค์กรและเวลาที่คุณอยู่ในองค์กร เมื่อใดก็ตามที่คุณคิดว่าคุณทำงานเพื่อแค่ต้องการเงินเดือนคุณจะได้เท่านั้นเสมอตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่คุณเกษียณ ไม่ต้องกลัวเขาจ่ายเงินเดือนคุณอยู่แล้ว นะคะแต่คุณจะได้มากกว่านั้นมันอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่อยู่ที่เงินเดือนที่เขาจ่าย ทุกคนเหมือนกันนะคะมีเวลาดิ้นรนเท่ากันเหมือนกัน24 ชั่วโมงอยู่ที่ Good Idea ดังนั้น การครองคนเนี่ยไม่ว่าแต่จะเป็นผู้นำไม่ว่าแต่จะเป็นบุคลากรที่อยู่ในองค์กรหนึ่งเลยค่ะตัวสติวิริยะสมาธิศรัทธาและปัญญา บางคนขาดสติ บางคน เด่นวิริยะบางคนเด่นสมาธิบางคนเด่นศรัทธาบางคนเด่นปัญญา เด่นอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ไม่ได้ พละห้ามันจะต้อง เด่นเท่ากัน แต่ตัวที่เด่นสุดที่องค์กรต้องการและมีผลวิจัยออกมาแล้วว่า สามารถเป็นตัวชี้วัดและก็นำมาสู่ความเจริญได้ทุกองค์กรในโลกนี้ต้องการคนมีสติ ตัวเดียว ไม่ว่าแต่จะเป็นผู้บริหารหรือไม่ว่าแต่จะเป็น ผู้อยู่ในองค์กรก็ตาม เพราะหลายหน่วยงานองค์กรเหลือเกินที่มีปัญหาเพราะขาดสติตัวเดียว ขาดสติเพราะอะไรคะ เพราะอะไรถามหน่อยคนสวย1 2 3 4เนี่ยคนนี้สวยสุด เพราะอะไรคะ ท่านนั้นแหละ ฉันมองเห็นแต่คุณเองยิ้มใส่ฉันเพราะอะไรคะทำไมเราถึงขาดสติคะ
เพราะเราใช้อารมณ์ค่ะ
ทำไมคุณถึงต้องใช้อารมณ์คะ
มันเป็นสิ่งที่มากระทบแล้วเรารู้สึกเป็นอย่างแรกอะค่ะ
แล้วทำไมสิ่งนั้นถึงมากระทบแล้วคุณเกิดความรู้สึกไม่ชอบแล้วคะ ทำไมหาเหตุผลไหม
อาจจะไม่ถูกใจเรา
ถูกใจทำไมคนนั้นถึงไม่ถูกใจ
อคติเกิดจาก
เป็นอคติแล้วอคติมันเกิดมาจากไหน
อยู่ที่ตัวเราด้วย
อยู่ที่ตัวเราแล้วทำไมตัวเราต้องมีอคติ
เพราะเราไม่มีสติ
เพราะเราไม่มีเห็นไหมมันเวียนกันเป็นวงกลมวงกลมวงกลมแต่สุดท้ายมนุษย์จะหาเหตุผลให้ตัวเองว่าเพราะฉันรักตัวเองมากเกินไป ถูกไหม เมื่อฉันรักตนเองมากเกินไปฉันจึงไม่อยากฟังใครมาสอนฉัน เมื่อฉันรักตัวเองมากเกินไปฉันเลยรู้สึกว่าฉันดีแล้วคนอื่นมาสอนฉันไม่ได้ เมื่อฉันรักตัวเองมากเกินไปรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยรักคนอื่นเมื่อเป็นเช่นนี้เหตุผลมันจึงเข้าข้างตัวเองก็คือ การควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้ด้วยความไม่ชอบใจเพราะเหตุผลรักตนเองมากไป แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณมีสติคุณมาทำงานตามหน้าที่บทบาทของคุณคืออะไร ผู้ที่อยู่